สี่สามสอง รอบสอง
โอ้ป้าอะไรไปเล่นกับเด็กแล้ว
เป็นยังไงบ้างคะ
สบายสบาย ชิวๆเหมือนออกกำลังตอนเช้า
ทำไมเสียงขาดร่วงครับ
ในเวลาที่เขาบูกัน เหงื่อแตกเหงื่อแตน ดูนาติของเราครับ ยืนยันด้วยภาพดีกว่า ว่าแบบหลับปากไว้จริงๆ สงสัยจะหิวน้ำ เอาน้ำป้อนซะหน่อย ป้อน ไม่รู้เรื่องครับไม่รู้เรื่อง